ทำอะไรเนี่ยเฮ้ยจักรจี้
กำลังแกะรอยอยู่สิ
แกะใกล้ไปหรือเปล่านี่
ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพ่อจะกระชากหน้ากากมันออกมาเอง ดูสิ ว่าส่วนลึกข้างในมันเป็นอะไรแน่ <laughs>
ไอ้ยา
ตั้งใจซื้อให้เลยเนี่ย ขาหมูพะโล้นี่เพื่อสุขภาพ ป้อนจ้ะ อะอ้ำ
ไม่ชอบอ้ำ
อะอึม อาอี
ไม่ชอบ
แอะแอะ เอา งอนเหรอ ถามจริงๆเหอะงอนพี่เรื่องอะไรเนี่ยฮะ
กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง
กินอะไรพี่ไม่อยากกินอะไรเราพี่ไม่รู้เรื่องอ่ะมีเรื่องอะไรเหรอ
รู้อยู่แก่ใจ
รู้อะไรอ่ะ แป๊บนึงนะ ฮัลโหล ครับ ได้ครับพี่ครับ ครับครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับ จ้ะครับสวัสดีครับ
ใครโทรมาคะ
อ๋อ เพื่อนนะสิโทรมามีปัญหาอีกแล้วต้องให้พี่ไปเคลียร์ให้อ่ะ แล้วต้องเป็นพี่คนเดียวนะที่ต้องไปเคลียร์คนอื่นก็ไม่ได้ด้วยอ่ะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันดูดาวจ๊ะถ้าเกิดว่าดูดาวนอนห้องนี้นะ ฝากห้องด้วยนะ ก่อนออกไปอย่าลืมล็อกห้องปิดไฟให้เรียบร้อยเข้าใจไหมครับ เจอเลยจ้ะ
ไปหานางนั่นแน่เลย กระต่ายขาขาดเรียกกระต่ายขาเป๋ เป้าหมายเอาไปแล้ว ปฏิบัติการได้
กระต่ายขาเป๋ กระต่ายขาเป๋ ศัตรูเดินทางไปแล้ว ปฏิบัติการได้เลย ทราบแล้วเปลี่ยน
พ่อ
ทราบแล้วเปลี่ยน
พ่อ พ่อ
เฮ้
ตกใจทำไมมึงกูใส่
โอ้ย
เน้นๆเลยเห็นไหม
นี่กูพ่อมึงนะ
พ่อสินี่มึงไม่คิดเหรอว่ากูจะอายเหรอ
อ้าวมึงจะเรียกพ่อทำไม
เฮ้ย มันทำอะไรลับๆล่อๆ